สรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติภารกิจภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเคร่งครัด ดังนี้ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา มอบหมายนางสาวปิยานุช เฉลิมแสน นิติกรปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ เข้าแจ้งความร้องทุกข์นายจ้าง กรณีฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อพนักงานสอบสวน ณ สถานีตำรวจภูธรโพนพิสัย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย และในวันเดียวกันนั้น เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายนางสาวปิยานุช เฉลิมแสน นิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดหนองคาย เพื่อร่วมติดตามสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ณ ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัด อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย โดยมีนายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายนางสาวภัทรานิษฐ์ พิริยพรวรากุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัดหนองคาย โดยมีนายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม และในวันเดียวกันนั้น เวลา สิบสามนาฬิกา นางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ของสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย จำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้างทั้งหมด ยี่สิบสาม คน ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่านายจ้างปฏิบัติไม่สอดคล้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมรับฟังการสาธิตการจัดทำแดชบอร์ด โดยใช้โปรแกรมประยุกต์ Google Data Studio เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานในด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ผ่านระบบการประชุมทางไกลซูม และในวันเดียวกันนั้น เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า ณ ห้องประชุมประชุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัดหนองคาย ชั้น สี่ โดยมีนายกิตติคุณ บุตรคุณ ปลัดจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบหมายนางสาวอัจฉราภรณ์ คนมั่น และนางสาวชนิพร โคตรชมพู นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจบูรณาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงาน รณรงค์มาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ จำนวน สี่ แห่ง ลูกจ้างรวม เก้าสิบเอ็ด คน พบว่าปฏิบัติสอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน ทั้งนี้ไม่พบว่ามีการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานด้านแรงงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งการกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนภารกิจด้านแรงงาน ให้เป็นไปตามแผนการปฏิบัติงาน และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย ณ ห้องไกล่เกลี่ยสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ศาลากลางจังหวัดหนองคาย ชั้น สอง โดยมีนางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารในแวดวงแรงงาน สำหรับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ